โอ้โห โอ้ คุบ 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 คุบ
ใส่ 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 ใส่
โอ้ โอ้ คุบ อึ๊บ
โอ้ย ขี้ควาย
โอ้ย นั่นละ
ผู้ขี้คุบมานี่ ขี้ควายไหม
คุบเลย โอ้ เออ
โอ้ย ห้ามเอ้ย เอ้ย ไข่เดียวขี้ควายแห้ง โอ้ยเนาะ เฮ้ย สวัสดีครับ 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 มื้อนี้ มื้อนี้ มื้อนี้นะครับ มื้อนี้สิไปไต่จิ้งหรีดกันครับ มื้อนี้ครับ เอฟซี นะครับ มื้อนี้มันเอา
ก้านตาล
หยิบเอาก้านตาล การหยิบเอาก้านตาลลูก เออ นี่ ก้านตาลเฮาเตรียมพร้อมที่สิออกลุยนะครับ เอาไปสองอันละดีแล้ว นะ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ อันนี้ มื้อนี้สิไปไต่จิ้งหรีดกันนะครับ สิไปไต่จิ้งหรีด สิไปไต่จิ้งหรีดอยู่ทุ่งนา เออ สิออกกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สิไปจับจิ้งหรีดมาขั่วมื้ออื่นเช้านะครับพี่น้อง นะครับ เดินทางไปเฮา โอ้ มันมืด เปิดไฟ เปิดไฟ มันเหลียวเห็น ออกไปพุ่นสาดเพิ่งนะ นี่ครับ นี่ นี่ สิไปไต่จิ้งหรีดกันครับ มืดมืด
พุ่น ฟังเสียงจิ้งหรีดฮ้อง
โอ้ ลั่นบ้านเลยเนาะ แตกสวดๆ อยู่พุ่นน่ะ ไป เอาย่างไปเรื่อยเลยทีนี้ โอ้ สมุนนะครับ ออกหน้าเลย ทีรีทีรีครับ เงียบเงียบ
มาอุ้ย
เสียงจิ้งหรีดไป
ไป ตามเสียง ตามเสียง ตามเสียง
ตามเสียงไปแล้ว ตามเสียง นี่ครับ ทีมงานไต่จิ้งหรีดครับ กำลังย่างไต่กันแท้กันนะครับ ไปฮอดหม่องแหล่งมันนะครับ จะต้องไปแหล่งของมันจิ้งหรีด ตอนนี้กำลังหมุนป่าฝ่าดงนะครับ เพื่อที่จะให้มันทะลุออกไปถนนนะครับ เออ พูนเสียงเขียดฮ้องนะครับ แอดแอดแอด โอ้ ลุยป่าเหรอครับ ลุยป่าลุยโคกเพื่อจะหลุดออกทง ออกลัดมาแล้วครับ รถวิ่งไปแล้ว เจอถนนใหญ่แล้วครับ หม่องมาแล่นออกกำลังกายหม่องแลงนี่ นี่ เราหลุดออกจากโคกมาแล้ว
เว้ย เว้ย ได้ขี่เนาะ ไปเฮา ระวังรถ
ไป ข้ามไป
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
หม่องสิลุยจับจิ้งหรีดกันครับพี่น้องที่นี่ เอารถคันนั้นมา ไปเฮาห้องนี้ เงียบก่อน เงียบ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  โอ้โห เสียงจิ้งหรีดไหม โอ้ย หลายครับ ไปไปไป
ไปไป
ไปไป เอา ตามเสียงไป ตามเสียงไป
โอ้ย ลูกน้องเดินนั่งมา
หุ่น
โอ้โอ้โอ้
มา เออ
กดแล้ว
ไป ต่อเลยครับ
มันรถเลยวะ
เอากวาดไปเรื่อยๆนะครับ กวาดหาขี้ดินครับ กวาดไปเรื่อยๆครับ กวาดไป ใส่ ใส่ คุบปั๊บ เออ เอา หนึ่งตัว คุบ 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 เออ สองตัว คุบ คุบ เออ เออ นั่นน่ะ คุบเข้าไป ใส่คุ นั่น คุบ เออ นั่น นั่น นั่น
นี่ตัวน่ะ
เอา คุบ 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 คุบ
ครับ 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 ครับ
เอา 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 ไม่ใช่ล่ะ
นั่น
โอ้ หลุดมือ หลุดมือ
คุบเอา คุบเอา
หลาย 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 หลายครับ โอ้ย โอ้ย ครับ
หนึ่งตัว อ้าว เนี่ย คุบเอา
คุบ อึ๊บ
ปั๊บ นะ
โอ้ โอ้
ปั๊บ โอ้ย
นี่ที่บ่เก่งเลย ฮึบ ฮึบ
นี่ นี่ คุบปั๊บ เออ
นี่มัน
นี่ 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 ตัวนึง นี่ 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 ลูกๆ ปึ๊บ เอ้ย นี่ นี่
มันอิหยังล่ะ เต้นให้ตี
เริ่มสิหลายแล้ว
มันเริ่มออกมาแล้ว เดี๋ยวคุบเอง ปั๊บ ปั๊บ ใช่ล่ะ
หลุด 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 หลุด
โอ้ย โอ้ย นี่ นี่ จิ้งหรีด
จิหลอ
จิหลอ ฮะ
จิหลวน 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 พุ่นพุ่นพุ่น
นี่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  เจ้ามันบ่เห็นจะสาดปะเขาจะเอาไฟออกเออ ปั๊บ
นั่นอีกตัวหนึ่ง นั่นน่ะอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันกี่เดียว
เฮ้
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ เอาเสียบแกต้น อันนี้เสียบแกเนี่ย
นี่
นี่เมีย
นี่จิ้งหรีดนี่โอ้ย นี่ นี่จิ้งหรีดอุ้ยโอ้ย
โอ้หลายหลายหลายโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้ย
เฮ้เฮ้
นั่นนั่นนั่น
เฮ้
อย่างเขียดเลย
นั่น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 
เฮ้ เฮ้ นี่
พุ่นพุ่นพุ่นตัวอีกตัวนึง
บ่ได้คุบโอ้ถืออยู่ นี่ เอา
นั่นนั่นนั่น
เฮ้
นั่น ปึ๊บ นั่นแหละ
เอาเริ่มเป็นต้นเป็นขึ้นมาแล้วครับพี่น้องอ้าวไปเรื่อยๆไหน
นั่นนั่นนั่น
ปึ๊บนี่ นี่
ใส่ถังใส่ถัง
แป๊บนึงนะครับพี่ ปั๊บ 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 เสร็จละ
นั่น
นี่ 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 นะ นั่น เอาคุบซอยกัน
เนี่ยผมไม่มา
ผมเก่าอีกละ
ฮึบฮึบ
ไหน
นั่น
นี่วะ เดี๋ยว ปึ๊บ ปั๊บ
กี่หลวนกี่หลวน
นี่จิ้หลวนป่ะ
กี่หลวน
เอา อันนี้จิ้งหรีดครับ ไหนล่ะนี่จิ้งหรีดจิ้งหรีดจิ้งหรีด ปั๊บ ปั๊บ ไหนล่ะ นี่นี่นี่ นี่ อันนี้จิ้งหรีดนี่ นี่ จิ้งหรีด
ใส่ถังใส่ถัง
ใส่ถัง
นั่นน่ะ
ไหน
นั่น ปึ๊บนี่
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปั๊บ
ปึ๊บ
นี่ จี้หลน ฮะ
บ่ทันมีปีก
เออ
ปีกมันหุ่มก้นห้อยจี้หลน
เออ นี่บ่ อันนี้จิ้งหรีด ปั๊บ
ตัวแม่
ปั๊บ นี่ นี่ เออ นั่น นี่
ได้แล้ว ได้แล้ว
ฮะ
อันนี้ตัวแม่
ตัวแม่ เออ จับ
ตอนใด
ฮั้ว ผู้ใดล้อมฮั้ว บ่
เนี่ยนะ ไม่เกี่ยวเลย
นี่คือต้นสะแบงครับพี่น้อง ยามคืนสาดไปทางเงาก่อนเนาะ นี่ต้นสะแบงใหญ่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่กำลังหาจิ้งหรีดกันนะครับ นี่ หาจิ้งหรีดกัน นะครับ กำลังคุบ ครบ ครบ เออ
นั่น ฮึบ
นั่นละ นั่นละ เอาใส่เลย เออ
นี่เอาปัด โอ้
ใช่ล่ะ
ปัดนี่มันเหรอ พี่ทางนี้ โอ้ไง
ตัวเป็นไงเลยวะ นั่น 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 นั่น
นี่ นี่ สองตัวนี่
ใส่ ใส่ ปึ๊บ
นั่น อีกตัวหนึ่ง นั่น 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 อ๊บ อ๊บ อ๊บ
เออ
เออ
เอาใส่ เอาใส่ เก็บไปแอร์ตัวนี้ เอา
นี่ เขียด
คุบ พี่เห็นโดดอยู่ เห็นดังแคมแคม
นั่น ฮึบ
ใส่ ใส่
กี่หลวน กี่หลวน
ใส่ นี่ นี่ ปั๊บ ฮะ
นี่ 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 เอา นั่น พ่อปัดนี้
นั่น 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 ฮึบ ฮึบ ฮึบ
หลายครับ หลายครับ นั่นน่ะ ตัวหนึ่ง
นี่โดดมานี่ตัวหนึ่ง
ฮึบ
เออ
โอ้ย
เขียด เออ ไม่เขียดเนี่ย นี่จับได้ไหม
ฮึบ
เสียงเขียด
นี่แหละ
อึ่งแคบ เอา เห็นบ่
ฮึบ เดี๋ยวแล้ว ฮึบ ฮึบ
เฮ้ย จิ้งหรีด ใส่ละ นี่ นี่ จิ้งหรีด ฮะ ใส่ตั๊กแตน นี่ ตั๊กแตนตัวนี้ เอามา ขังมา เอาเมิด นี่ อึ๊บ นี่ จิ้งหรีด นี่ นี่
โอ้โห โอ้โห คุบ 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 คุบ
ใส่ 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 ใส่
โอ้โห โอ้ คุบ อึ๊บ
โอ้ย ขี้ควาย
โอ้ย นั่นละ
ผู้ขี้คุบมานี่ ขี้ควายไหม
คุบเลย คุบ เออ
โอ้ย ห้ามเอ้ย เอ้ย ไข่เดียวขี้ควายแห้ง โอ้ยเนาะ เฮ้ย ต้องเอาครับพี่น้อง ถือว่าดีมันเป็นขี้ควายแห้งอะนะ ไปหาไหม หาไหม โอ้ย เกือบมันขี้ควายเปียกเนาะนี่ ไป ไป เราย้ายแหล่งแล้ว ย้ายแหล่ง ย้ายแหล่ง ย้ายแหล่งทิศ ไปหม่องใหม่นะ มา อ้าว แยงมือดู ได้จัก ได้พอไป โอ้
เริ่ม
เริ่มแล้ว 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 เริ่มแล้ว
กำลังแค่เริ่มต้น
แค่เริ่มต้น เริ่มต้น เอา ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ใช่
ชอบแบบนี้เหรอ ใช่ ตัวพี่
นี่ อย่าติง อย่าติง อย่าติงเด้อ ปั๊บ มา
ว่านสองตัวเลยพ่อขวดนี้
ใช่ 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 ใช่
นั่น นั่น เอา เอา
ปั๊บ นี่ จิ้งหรีด ฮะ สิ ใส่
นั่น อึ๊บ อึ๊บ
อ๊บ บันทึก นี่ อ๋อ นี่สายตาต้องดีด้วยครับพี่น้อง นี่ ว่ามันสิไปคุบขี้ควายเด้
นั่นขี้ควาย
ใส่นั่นบ่
เห็นไปนั่ง
ใส่ ปั๊บ อุ้ย เดี๋ยว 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 นี่ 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 เห็นไหม
ตายเถอะ ไปแล้ว
เก่ง เก่ง ใส่ ใส่ ใส่
จีหลวน จีหลวน
ปั๊บ เรียบร้อย นี่
หลวน
ใส่ ปั๊บ มา
นี่แม่
ปั๊บ มา อ่ะ นี่ ฮะ ปึ๊บ ใส่ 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 ปุ๊บ
หมดแล้ว
ปุ๊บ ห่วย อ๊บ ใส่ละ
นี่
ใส่
นี่
ห่วย นี่ เออ นี่ ได้แล้ว โอ้ หลายคุบตัวกัน ใส่ ใส่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่
ส้นอยู่ใบตองสะแบงต้นนี่แม่ มาเสียง
มา
ฮะ โดดเก่งเหรอวะ ครับ ฮะ จีหลวน จีหลวน
อ๊บ โอ้ คุบอย่างเดียวเลย ใส่ ใส่ ใส่
โอ้ ตัวแม่ตัวนี้
ปุ๊บ โอ้ ไข่ตัวนี้ ตัวนี้ไข่ตัวนี้
แม่ไข่ แม่ไข่
แม่ไข่ตัวนี้ นี่ แม่ไข่ นี่ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ บ่พลาดตัวนี้
อีกตัวนึง อีกตัวนึงนั่น
ใส่ ใส่
นั่น นั่น
ใส่
นั่นตัวนึง นี่ตัวนึง นั่น นั่น อีกตัวนึงเห็นปะ นั่นตัวนึง
นี่ สองตัวเลย
นี่ตัวนึง ฮึบ ฮึบ โอ้ย หลาย หลาย
โอ้ เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 ได้ละ สามตัวเลยตัวนี้ เอ้ย ใส่ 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 ปุ๊บ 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 แม่น บ่พลาดตัวนี้ นี่ ฮะ เฮ้ย ต้องหันมาตัวนึงมัน ปุ๊บ ถืกบ่ล่ะ โอ้ นี่ นี่ ฮะ ฮะ ไป ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้ย หลายตัวแล้ว
ใส่ ใส่ล่ะ
พี่ พี่
ใส่
ฮึบ
นี่ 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 นี่
คุบเลย ถ้าเห็นนะ โอ้ นี่ สองตัวนี่ตัวหนึ่ง อุ้ย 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 แตกสุดๆ เลยสิ มา มา พี่ พี่ นี่ ใช่ล่ะ
อุ้ย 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 อุ้ย
นี่แม่จิ้งหรีดตัวนี้ จิ้งหรีดตัวหนึ่งอะ เทียบมันกันนะ
นี่ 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 นี่
ฮึบ ฮึบ
ใช่
นี่
คุบเลย บอกลาถ้าเห็นน่ะ เห็นปะ
นี่ แล้วส่งมันก่อน
เบิบเลย เออ เออ พี่มาตามขา ขึ้นมา
โอ้
ปุ๊บ เออ
หักไงวะ สุดยอดเลย
ฟุก ฟุก แซงมานี่ ฟุก สาดมา สาดมาอีกเนาะ โอ้ย ไหน จักตัว
โอ้ สามตัวเลย
สามตัวเลย เอา
สี่ตัว
คุบบ้างหันน่ะ
คุบบ้างหันน่ะ ลอยขึ้นคุมได้เหรอ
ใส่สาดไฟดู โอ้ เริ่มแล้ว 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 อ่ะ หาไปเรื่อย หาไปเรื่อย เดี๋ยว
ปุ๊บ หนึ่งตัว ปึ๊บ หนึ่งตัวหนึ่ง
อุ้ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นี่ เออ นี่ ไป ปึ๊บ โอ้ แม่ไข่วะ นี่แม่ไข่เลยนี่พวกน่ะ ของไข่นึงเลยพวกน่ะ
เฮ้บ เฮ้บ
ไป
เฮ้บ
โอ้ย แถวนี้มีแต่จิ้งหรีดตัวนี้ ปึ๊บ นี่ เร็ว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  ปุ๊บ ปึ๊บ มา ถังมา เออ เอา ปุ๊บ เอา ปุ๊บ ปุ๊บ
นี่
เอา
โอ้ย หายจังวะ ไหนก็สวดอยู่ เอ้า ในสามตัว
สามตัว เอาใส่ถัง โอ้ มื้อนี้ไฟก็สิหมดแล้ว กำลังไต่มันเลย หม้อแบตก็ชาร์จ บ่ได้ชาร์จไว้ แบตเตอรี่ ไฟก็อ่อนลง อ่อนลง เอา คุบเอา คุบเอา เอามาใส่ถัง อันนี้เป็นอึ่งตัวนี้ โอ้ อึ่งน้อย นี่อึ่งครับพี่น้อง นี่อึ่งนี่
บ้านอุดมสมบูรณ์จังซี่แหละ
ครับ อันนี้ปล่อยมันใหญ่ซะนี่ เอาไป ว่าเอาครับ เข้ามาไต่จิ้งหรีด ไม่ได้มาไต่อึ่งนะครับ ปล่อยเขาไปครับ พุ่น ทางไฟถนนเห็นมัน เบิ่งเอา
อ่ะ
นี่ ได้ละ
นี่แหละ โซนนี้มันหลาย โซนนี้ โซนนี้มันเต็มโซนซานโซนซานเลยนี่ โอ้ย ไฟก็อ่อนลง อ่อนลง
แนวขวดบ่สมบูรณ์
เออ สงสัย
ตัดใหม่
สงสัยสิได้มาแก้มือมื้อหลังอีกนี่เนาะ เบิ่งพวกนี้นะ แย่งมาขาก่อนนะ นี่ นี่
ย่าน
มื้อนี้ ครับ ตอนค่อนสิแจ้ง
จิ้งหรีดมันจะออกมากินน้ำค้าง
ตี 3 ตี 4 เนี่ยบ่ต้องกวด
โอ้ เดี๋ยวมึง เอามาไต่มากกว่า 1 ชั่วโมงไปสายไปเลย โอ้ เติบหนึ่งอยู่ตัวนี้ โอ้ เอา ไฟสิหมด ไฟอ่อนน้องเดา บ่คิดว่าสิได้มาซ้ำเนาะมื้อนี้เนาะ เอา นั่นๆ ปุ๊บปั๊บ เออ ปุ๊บ โอ้ย
สองตัว
คนน่ะครับ นี่ๆ อยู่ตีน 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 อยู่ตีนตัวหนึ่งนี่ นี่ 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 นี่
เดี๋ยวเฮ็ดการตานใหม่ก่อน
เฮ็ดการตานใหม่แล้วก็มาตะเวนกว่านี้ มาช่วงน้ำค้างน้ำหมองดีครับ ช่วงสิแจ้ง เอาคุบ
มีอีกแล้ว
คุบ คุบ คุบ
คือหลาย ควร บ่เปื่อยเลย
แม่นบ่
สองตัวเลย
เฮ้ย เอาจับ จับ จับ
โอ้ย มาคักมันแท้
เอา จับเอา จับเอา ไหน
เอาตัวลูก
หลายบ่
โอ้ยหลายคักหลายคัก
ไป เอา เอา คุบ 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 เอา เอา เอา
สี่ ห้า ห้าโตแล้ว โอ้ โอ้ เต็มมือแล้ว เอาไหม โอ้ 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 คัก
เอา โอ้ ได้ขัวหนึ่งอยู่ดอก พี่น้อง ได้ขัวหนึ่งอยู่ แส แส เอา
นี่
เนี่ยไฟให้กู
ใส่
หายก่อน
หายแล้ว เอา
อุ้ย หลายอยู่ดิ มันนี่ก็หลายอยู่ดิ แต่ว่าแนวขวดมันบ่ดีนั่น ว่า
คัก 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 คัก
มันเริ่มออกแล้วเนาะ
มันต้องไปเว้นวันนี้ พอเขากินหอน กินข้าวหัวค่ำเนาะ
เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้อง หลายอยู่เลย มันไม่น้อยเด้ มันอยู่ในไตแม่ยาน พุ่นน่ะ เพราะว่ามื้อนี้ไฟอ่อน ไฟอ่อน แล้วก็เฮามานั่นโพด
มาเดิก มาเดิก
มาเดิก มาเดิก มาเดิกโพด อ่ะ ถือเอาที่นี่